ข่าวดีอีก 3 วัน เตรียมตัวลงทะเบียน รับเงินคนละ 7,000 บาท เงินอะไรฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้เคาะมติเห็นชอบแพ็กเกจมาตรการเยียวยาโควิด -19 จำนวน 4 โครงการด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ 1. โครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 3 2. โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ 3. โครงการเติมบัตรคนจน แล้วก็ 4. โครงการเติมเงินให้กับกลุ่มเราชนะที่เป็นกลุ่มช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะ ซึ่งสำหรับโครงการน้องใหม่ป้ายแดงที่ยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ ที่มีประชาชนให้ความสนใจเป็นพิเศษเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทางช่องของเรานะคะ ก็จะพาไปเช็ครายละเอียดของโครงการนี้อีกครั้งนะคะ โดยล่าสุดนะคะก็มีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมจากการแถลงข่าวของกระทรวงการคลังนะคะ ซึ่งก็ระบุว่าโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ จะเปิดให้ลงทะเบียนรับเงิน 7,000 บาท ในวันที่ 21 มิถุนายน 2564 เวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะคะ ซึ่งโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ จะมีผู้ที่เข้าร่วมโครงการ 4 ล้านคนนะคะ จากกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อ 6 ล้านคน จะใช้เงินในโครงการนี้ 2.8 หมื่นล้านบาท และก็คาดว่าจะช่วยให้มีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจจากโครงการนี้ 2.4 แสนล้านบาทนะคะ ซึ่งลักษณะของโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ก็คือ ภาครัฐจะสนับสนุนบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่า e-voucher ให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ โครงการสูงสุดไม่เกิน 7,000 บาทต่อคนนะคะ โดยผู้ที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับการสนับสนุน e-voucher จากทางภาครัฐในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 ถึงเดือนกันยายน 2564 นะคะ เพื่อนำไปใช้จ่ายในเดือนสิงหาคม ถึงเดือนธันวาคม 2564 ซึ่งก็จะมีการใช้จ่ายคนละ 60,000 บาทนะคะ ซึ่งโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ ก็เป็นโครงการใหม่ป้ายแดงจากรัฐบาลนะคะ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและก็เยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ระลอกล่าสุดนะคะ เพื่อช่วยประคองกำลังซื้อในช่วงไตรมาสที่ 3-4 ของปีนี้ ผ่านผู้ที่มีกำลังซื้อสูง ให้นำเงินออกมาใช้จ่ายนะคะ โดยรัฐจะสนับสนุนบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-voucher ให้แก่ผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นำไปใช้จ่ายซื้อสินค้าค่าอาหาร เครื่องดื่ม และค่าบริการต่างๆนะคะ กับผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยจะให้ในมูลค่า 5,000 บาทถึง 7,000 บาทต่อคนต่อวันนะคะ และก็เป็นโครงการที่ต้องลงทะเบียนใหม่ด้วยนะคะ สำหรับวิธีการใช้สิทธิ์โครงการดังกล่าวนะคะ ผู้ที่มีสิทธิ์ก็จะต้องชำระเงินผ่าน G Wallet บนแอปเป๋าตังนะคะ เพื่อซื้อสินค้าและบริการกับผู้ประกอบการร้านค้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งทางฝั่งผู้ที่ประกอบการร้านค้าเองนะคะ ก็จะต้องติดตั้งแอปถุงเงินเพื่อร่วมโครงการนี้ด้วยนะคะ ทั้งนี้นะคะ นางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสค.ก็เคยได้ให้ข้อมูลไปก่อนหน้านี้นะคะว่าผู้ที่ต้องการได้ e-voucher ของโครงการนี้ โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ก็จะได้เต็มจำนวน 7,000 บาทนั้น จะต้องมีการใช้จ่ายสูงสุดประมาณ 60,000 บาทนะคะ โดยจะต้องใช้จ่ายเงินซื้อสินค้าและบริการก่อน หลังจากนั้นทางรัฐก็จะมีการคืนเงินให้ 10-15% ของค่าใช้จ่ายนั้นๆนะคะ ซึ่งเงื่อนไขหลักของโครงการนะคะก็คือถ้าเลือกใช้ยิ่งใช้ยิ่งได้ไปแล้วจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งในเฟสที่ 3 ซ้ำซ้อนไม่ได้นะคะ ดังนั้นผู้ที่เลือกจะใช้สิทธิ์ในโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ จะต้องเช็คคุณสมบัติของตน พร้อมทำตามเงื่อนไขของโครงการนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ ลงทะเบียนผ่าน www.ยิ่งใช้ยิ่งได้ .com ซึ่งก็จะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ 21 มิถุนายนนี้นะคะ แล้วก็มีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไป มีบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ไม่เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ และไม่เป็นผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ซึ่งก็ได้แก่ผู้พิการผู้สูงอายุนะคะ และก็ไม่เป็นผู้ใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 3 จะต้องจับจ่ายในร้านค้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเท่านั้นนะคะ และก็ผู้ที่เคยได้สิทธิ์เราชนะ หรือว่าม33 เรารักกัน ก็สามารถเลือกใช้ยิ่งใช้ยิ่งได้ หรือว่าคนละครึ่งในเฟสที่ 3 ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ทางคณะรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้มีการอนุมัติโครงการอื่นๆ เพิ่มเติมด้วยนะคะ เช่น มาตรการคนละครึ่งในเฟสที่ 3 มาตรการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 3 และก็โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะ นี่นะคะ โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ จะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ 21 มิถุนายนนี้นะคะ เพื่อรับเงินคนละ 7,000 บาทนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ